ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น LINE Rangers นะครับ แล้วก็มีเพื่อนผมที่เพิ่งเข้ามาทำคลิปใหม่ด้วย เพื่อนแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิพัฒน์ครับ เป็นคนที่ชอบเล่น LINE Rangers เหมือนกันแต่ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้วเพราะกับเปลี่ยนไปเป็นติด อาร์ วี แทน
มาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ วันนี้ผมก็น่าจะได้ย้ายออกจากหอนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยจะทำการ เล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวแบตเพื่อนดับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อน เดี๋ยวรอเพื่อนเปิดติดก่อนเดี๋ยวผมไปอัดเอาวี เดี๋ยวผมลงสองคลิปนะครับ วันนี้ แล้วก็วันจันทร์อีกวันหนึ่งก็จะลงอีกสองคลิป วันปกติขอลงหนึ่งคลิปนะครับ
โอ้แกถึงด่านที่สี่ร้อยเลยเหรอ
ใช่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดอีสี่ร้อยยี่สิบสี่
ปกติฉันถึงด่านแค่ห้าร้อยเองแล้วก็เดินเล่นไปเลย วันนี้เกลียดไอ้ตัวที่มันสุด
ทำไมเขารู้สึกว่ามัน มันรู้สึกเกล็กขึ้นหลังจากอัดวิดีโออะ ไม่มีตัวอัดวิดีโอที่ดีกว่านี้แล้วอะ ยังไม่ได้โหลด CapCut ไปตัดเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออ อู้เพด้วย สุดยอดไว้ล่ะ
อู้ยังง่ายได้เลย
ไม่เป็นไร เริ่มเกมใหม่ มาดิ <laughs> ก็มีโจสองรอบติดมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
แต่ด้วยความที่ว่ามัน
นกกระปูด
แหลก
เองนกกระปูด นกกระปูดด้วยกัน
ดูสภาพดิ
มันก็รอ
ดู
โล
ดูดูมัน
โลโลโล
เขารู้สึกว่าหลังจากอัดวิดีโอเขารู้สึกว่าเหมือนเมมเขาจะเต็ม เหมือนเมมเขาจะแตกจะแตกให้ได้เลยแหละ
ฉันไม่เป็น
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเครื่องเขาขึ้นเยอะเลยหลังจากที่เล่นไอ้เล่นไอ้เกม LINE Rangers อัดไปด้วยเนี่ยอย่างแรกเลย ดูสภาพดิ
โอ้เรียกว่าเก็บไว้คือว่า